สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มาอีกแล้ว มื้อนี้พามากินอิหยังโตมีน้ำจิ้มซอยจุ แต่ว่าบ่ได้กินซอยจุจ้ะ อันนี้มีสเต็กย่างมาบางหนึ่ง มากินอัน ไอเขาเอิ้นลาบคือก้อย ลาบคือก้อยตับตับหวาน มากินตับหวานตับหวาน แต่ว่าเป็นตับสุกเนาะจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งเลย กินสุกเนาะ มันหลายโพดบ่กล้ากินดิบก็เลย กินสุกซะ อืม อืม แมงวัน คือได้ยินเสียงแมงวันล่ะพี่น้องเอ้ย มาแต่ทางใด แลนำมันตับหวานจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พามากินตับหวาน ใส่ไปแล้วโบกหนึ่ง <laughs> อย่าให้มันได้อรรถรสมื้อนี้ผักเฮาก็มีผักชี ผักชีใบเลื่อยผักแข้งจ้ะ ผักหนอกโหระพาเก็บมาจากสวนเลย งามกำลังปงเลยค่ะแดดดี แล้วก็พริกเขียวพริกหน่วยใหญ่จะเป็นพริกเขียว กวางตุ้งแร่ดีผักกาด แล้วก็นี่สะระแหน่ นี่แหละเนาะ ถ่ายรูป กินกับอันนี้ หอมดองจักหน่อย แก่ข้าวแก่ข้าว ซ้อนไหมเอาด้ามซ้อนเนี่ยเคี่ยวออกมา หอมดองจ้ะตัวนี้ มันหวานหวานเปรี้ยวๆ กินแบบแก้มแซ่บดีตัว อืม อืม เคี่ยวยากเคี่ยวเย็น น้ำจิ้มจุย่ำเอาสเต็กมาจิ้มน้ำจิ้มจุ เดี๋ยวซิมมันก่อนเนาะ มาจากแซ่บๆน้ำกันข้าวเหนียวก็มีอยู่ข้างล่าง <laughs> คืออยู่ บ่อยากกินสเต็กปานใด อืม หิวข้าว มื้อใดบ่กินข้าวนี่บ่ได้เลยจ้ะ มีเสียงแมงวันรบกวนแหน่ก็ขอโทษขออภัย ตับหวาน อืม ขมๆแซ่บ อืม มันมีโหระพาเนาะตับหวาน มาจากแซ่บๆน้ำกัน ชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ อืม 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 ผักชีน้ำมันนี่ อันนี้ซื้อมา ได้ดิ อืม วันเสาร์นี่ซื้อของหมุนไหว มื้อนี้ย้อนได้สิมาอยู่กินข้าวอัน ถึงยกเลิกเครื่องอัน ตั๋วจ้ะพี่น้องอืม ช่วงนี้ก็เยอรมันก็มีปัญหาเรื่อง สนามบินบ่มีคนเฮ็ดงานเนาะนี่ถูกยกเลิกตั๋ว แต่ตาใจหายแฮงเว้าแล้วก็ศูนย์ <laughs> ยกเลิกยังบ่เลิกยกเลิกสมมุติสิ แบบบินวันเสาร์แทนที่สิยกเลิกวันศุกร์วันหยังให้เราได้เตรียมตัวขี่รถไฟได้อิหยังจั่งซี้เนาะ ยกเลิก วันเสาร์ เสาร์วันเสาร์ตอนตีสาม เออตีสามครึ่งนี่ตื่นตีสามห้าสิบมาเจอตั๋วยกเลิกแบบ เฮ็ดหยังบ่ถูกอืม เออก็สิเฮ็ดเรื่องเอาเงินคืนจักสิได้ หลายปานใดอือ อืม ของขวัญก็ห่อไว้เต็มร้านกระถาโอ๊ยใจหายแฮง อืมเขามีตั๋วเลื่อนไปบ่ายสาม จองบ่ทันเขา อืมเพราะว่าคนถึงยกเลิกตอนแปดโมงเนาะหนูบินแปดโมง แต่ว่าหนูสิไปแต่เช้าเพราะว่าหนูรู้ว่า สนามบินมีปัญหาอืม แต่ว่า จองตอนบ่ายสามจองบ่ทันเขา มีอีกมื้อหนึ่งวันอาทิตย์หกโมง มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะสิไปวันอาทิตย์กลับวันอาทิตย์สิไปเฮ็ดหยังขี่เครื่องบินเล่นติ ตั้งเป็นหมื่นสองหมื่นเนาะพี่น้องอืม นั่นล่ะก็เลยบ่ได้ไป เฮ็ดเรื่องเอาเงินคืนใจหายอีหลี แทนที่ปัญหานี้มันก็เกิด สองสาม อาทิตย์แล้วเนาะอยู่ในมันแทนที่เขาสิบอกเราล่วงหน้าให้เราได้เตรียมตัว เราสิได้ ไปรถฟงรถไฟก็ว่าไป อันนี้มันเฮ็ดหยังบ่ทันแล้ว คันคนอยู่ไกลก็สิขี่รถไฟไปฮอดสนามบินนั่นแหละเนาะพี่น้องนี่อยู่ใกล้สิบห้านาทียี่สิบนาทีถึงสนามบิน บ่ไหว อืมเหี่ยวอ่ะ อืม เลยบ่ได้ไปซ้ำ อืมกระเป๋าเตรียมไว้ ของขวัญห่อเรียบร้อย หลานน้อยก็ท่าพ่อแม่ก็ท่าพ่อแม่สามีนะ อืม จองร้านอาหารไว้อยู่เรียบร้อยแม่ย่าอยู่ภาคเหนือแล้วจ้ะ อืม พวกเขาก็ไปกันเอง อืม อีกเดือนนึงหนูสิกลับไทยนี่ จักสิเป็นจั่งใด ทั้งแซ่บทั้งอยากโซเลนะอยากให้ มื้อนี้กินพริกเขียว กรอบๆเลยแซ่บ อืม สดจ้ะ แซ่บอีหลีเด้อพริก อืม อยากกินแบบสุกๆน้ำเลย อืม โหระพากำลังงามเลย อืม ใช่ ไปเมืองไทยหนูก็สิได้ถอนทิ่มน่ะอืม ไปโดน มันได้จะแซ่บๆ อืม ตับมันสด เลยซื้อมา หวานอีกแล้ว อืม ดีแล้วบ่ได้ไปก็ดีกะ อะไรก็ดีหมดแหละอืม แต่ถ้าเขาใช้เงินคืนเต็มเม็ดเต็มหน่วยบ่ก็บ่รู้ ส่งอีเมลไปทันตอบอยู่ อืม เสียงเครื่องบินดังดัง พริกตัวนี้เนื้อหนาเลยส่งกรอบ อืม ถุงหนึ่งสี่หน่วยประมาณ ห้าสิบบาท เอามาสองหน่วยมันนะ อืม แซ่บ แซ่บบักพริก อืม ใส่ใบมะกรูดน้ำหอมๆเลย ไปจะเอาไปกะ มันได้ซื้อพริกมานำพริกสีสมประมาณร้อยกว่าบาทมีสามสี่หน่วยแหละหน่วยยาวส่ำผีพี่น้อง อืมอันนี้ยาวส่ำนี้เนาะยาวส่ำผี ยาวแฮง เดี๋ยวจะเอามาซิมให้เบิ่งด้วยจ้ะ อืม นี่ครับ พริกอยู่เมืองนอกนี่มันหน่วยใหญ่อัศจรรย์จริงๆว่ะอืม มื้อนี้ไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอีกหม้องนึงเนาะ มันเป็นแบบ เขาบอกว่าผักสดมันหลายก็หลายอยู่ใหญ่โพดหาซื้อบ่ได้ มันใหญ่โพดบ่ฮู้สิซื้อหยัง <laughs> อืม แซ่บ อืม ก้อยตอนใหญ่โพด ซิมดิบไปแหละว่าสิมาจิ้มจุสิแหละ อัน มันส่งบ่อยากกินจุปานนั้นมื้อนี้อืม มันส่งบ่อยาก เห็นแต่ตับก็บ่ฮู้กินปานใดต้องมีเนื้อนำมื้อนี้บ่ได้ซื้อเนื้อ อืม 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 ซื้อพริกมาคันใดหน่วยสดมันแซ่บแซ่บพี่น้อง อืมอืม กัดไปน้ำผงเลย อืม ซื้อมาหลายกินเลย เอาไปใส่ตู้เย็นกันเลยจังหน่อย แล้วก็ไม่กิน ชุ่มฉ่ำ อืม สงสัยตัวนี้ปลูกพ่อน้ำง่ายกับหวานอืม อืม ส่งแสบผักมันนี่ โอ้ยเย็นคอไม่ใช่ ไปแช่เย็นไว้มากิน แซ่บสุดยอดเลย ผักซี่เจ้าของอันมันใหญ่ประท่าน เห็นก็เลยซื้อมา ใส่บีขมนำจะใส่บักนาว อืม ขมน้อยๆ อืม หยาบๆเนี่ยผักซี่ อืม บิไปแตก แตกปัวปัว มันสดหลายอืม อืม อืม โอ้ย เฮ้ยคลิปนี้กินผัก มันต้องใส่ความเร็วในการกินอยู่เลยนะ อืม เมื่อยกามกัน เป็นคนกินผักหลายอยู่หันกินแต่ซ่านะอืม กระเทียมดองอีกคือเก่า ของแซ่บ อืมตั้งแต่เปลือกมันหลายเดี๋ยวพี่น้องมั้ง อืม อืม ทำลายแตกเลยอืม อืมเดี๋ยวจะค่ำ ก้อยร้ายตลอดเลยเอาไว้โดนมันก็สิบ่สดมันก็สิเหม็น เฮาก้อยสุกแล้วเดี๋ยวเฮาก็กินอื่นอีก คงความสดเนาะพี่น้องเนาะ อืม เฮ็ดสิแล้วกินผู้เดียว อืม ตับนี่เสียเร็วขนาดได้พวกตับเนี่ย คันเปิดแล้วเฮ็ดกินมาหมดเขียวเลยอืม อืม หนาเด้ออยู่ที่ขา อืม อืม สด อืม คอห้อง กินล้างปากก่อน บ่มากินสิมันก็สิเสียถิ่ม เพราะว่าน้ำมันเราก็เอาไปยำไปหยัง แล้วก็สิไปกินให้หมดเลยเสียดายของ อืม สิบเจ็ดนาที อืม อันนี้หอมดอง เมื่อกี้กระเทียมดองจ้ะ อืม อืมให้ไปกินดูผักเลย แซ่บ อืม จ้ะ มื้อนี้ก็แซ่บหลาย เมื่อยปากได้ยำผักหลายผักสดแห้งแซ่บแม่ไปแช่ตู้เย็นเด้อเย็นกินแซ่บแซ่บ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อหน้าสิพามาแซ่บหยังต่อกะรอติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ อืมมื้อนี้ติดแว่นกันแดดมานำมาเสยผมขึ้น <laughs> แดดแห้งอืม มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วค่ะขอให้อยู่ดีมีแรงมื้อนี้ไปแล้วค่ะมื้อหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ